สบายดีพี่น้องเบิดสุทุกคนมาของสบอนอันน้องแวบสบายดีป่าดุ้งเนี่ย อันพาน้องแบมไปต่อวัดจ้ะ พ่อใหญ่ไปส่งขึ้นคิวรถโคราชค่ะ พาน้องแบมไปต่อบัตรนะคะ แล้วก็สิไปแวะซื้อไก่ เค เอฟ ซี ให้ ร้านไส้พร้อมค่ะ ทลาน้อยค่ะ อัปเดตไปเรื่อยๆนะคะเนาะ จะตอนจนหอดตอนคือเดินจนหอดสองเมตรค่ะ คลิปนี้ก็สิยาวแน่นะคะเด้อ จะได้ไปเบิ่งกันเลยค่ะตอนไปซื้อไก่ เค เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะคลิปมันสิยาวค่ะ มาซื้อแล้วค่ะซื้อไก่ เค เอฟ ซี นะคะ ซื้อไก่ให้น้องหลานชายแล้วค่ะ ซื้อไก่ให้หลานชายซื้อไก่แล้วค่ะ เอาเดินเข้าอยู่ไหนวะไปเอาเดินเข้าอยู่ไหนน่ะ ซื้อแล้วจ้าเดินทางต่อค่ะ นี่ค่ะ สมกับเพิ่นอยากแล้วค่ะไป สมกับเพิ่นอยากพี่น้องเอ้ย เดินทางต่อจ้าแล้วไปถึงอัปเดตไปหน่อยเนาะค่ะเนาะ ไปถึงคิวรถถึงอัน ขนส่งเนาะค่ะเนาะ แล้วค่อยมาเบิ่งกันค่ะ ทางอุโมงค์อะเนาะ ขับช้าๆ ไม่ดูกระเจาะไปเนาะ
อืม
ฮะ
ดูเลย
แค่ล้มรถเนาะ
น้ำมันซึมลงมาเนาะ
อืม
ระวังถนนลื่น
ว่าน้ำรั่วมันซึมเนาะ อืม
คือกลับสะพานไหนหรือ
อ่า ไปตามค่อยนี่ ระวังรถเนาะ มาถึงแล้วนะคะซื้อตั๋วแล้วค่ะแต่ตั๋วออกอีกครึ่งชั่วโมงค่ะตั๋ว ได้สองทุ่มค่ะ มาถึงแล้วค่ะแล้วตอนขึ้นรถเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งเด้อค่ะ
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปเพชรบุรี ปราณบุรีประจวบคีรีขันธ์
และอีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวจะให้ดูอีกค่ะ
ทับสะแก บางสะพานเขาโพ
น้องแบบ ยังไม่ไกลเลย
ท่าแซะ ชุมพร หลังสวน ท่าชนะ สุราษฎร์ธานี
ถึงเลยพี่น้องจ้าถึงสองเมกค่ะ ตีสี่ตีสี่ครึ่งพอดีเป๊ะนะคะ ห้องน้ำค่ะ ถึงหน้าด่านเรียบร้อยแล้วจ้า ภาพเบลอเนาะ สวัสดีพี่น้องไอ้เต้ สวัสดีพี่น้องไอ้เต้ สวัสดีพี่น้องไอ้เต้ฮอดละ มาหน้าด้านละ อะไร หนาวโอ้แต่ก็หนาวอยู่แซ่ดอก มันอยู่นี่ยังว่าซ้ำอยู่โคราชดิ โคราชสิบหกสิบเจ็ดองศา อ่า อยู่ที่บ้านในหนาวเลยซ้ำนี่อยู่โคราชโอ้ยลมเตอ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 เนาะ เว้ยอันนี้กลางคืนเห็นไหมรถจากจากกลางคืนน่ะสิบสามสิบสี่องศาตอนเช้าน่ะสิบเจ็ด อยู่นี่ยังบ่ได้เย็นเด้นี่ พอดีเลยซ้ำนี่นะ อย่าลืมเด้อถุงก็กระสอบเจ้าย่างไปเลยไปให้เอาของให้พ่อเจ้าก่อนนี่ว่าจังขามไปฟังนะความหมายจังลงไปตึกขาวนะ ร้อยหนึ่งแล้วก็เอาใจายให้ เอาเงินไหนไปใจฟังหน่อยนี่ว่าเด้อเจ้าเดี๋ยวจังพอจะมาจังใจาย ถึง ไปซื้อเซเว่นดิ อืมไปตื้อหิวเขาเลยนะ ถ้าซื้อผลไม้ ต้นสาดฟองหลบก่อนอยากกินอันนั้นก็ว่าถือ มันใส่รถเข็นน่ะซื้อได้อีดอก ไม่ได้ส่งให้ดอก ทุกนาร้าน <laughs> โกโก้โกโก้กันนะ อืมห้องเพิ่นท่องเที่ยวห้องข่อยมันสามีไทย ห้องข่อยบ่ได้เส้นห้องข่อยบ่ได้เส้น ห้องข่อยได้งานโตมากวาดนี้นี่ ครบรายงานโตทุกสามเดือน เอา เริ่ม เอาแมสออกเดียว มาถึงนี่ตีสี่ครึ่งพอดี
ชื่อคนเนาะ
ไหน บ่เซ็ตเป็นที่กระดาษเซ็ตนี่อันนี้เอา เซ็ตหน้าออกนะ แต่พี่น้องก็คิด ทางออกของแบบ อันนี้ ทางนี้ละเราไปถาพ่อเราอยู่ พ่อเรามาอย่างบุญนี่ ตึกม่วง ค่อยน้องแบบ พอมาเหรอ
มา
ใช่มาพอมาเหรอถึงวันไหนถึงเดือนไหน
ไปสองเดือนที่สอง
เดือนไหน ฮะก็สองเดือนแต่ความหมายถึงเดือนไหน เขาดื่มปรับมันก็ได้เขียนเอาเลยเนาะใช่ไหม เขาได้เขียนเอา อันนี้ลาวที่ร้านลาวเดือนไหนของไทยไหน
ไทยอันนี้นะไทย
อ่า ถึงวันที่เท่าไหร่ยี่สิบเก้าเท่าไหร่
มัน
จู
นี่ที่เข้ามาวันที่หนึ่ง
อืม
อันนี้เข้าตรงมาวันที่ยี่สิบสอง
เออวันเขามาถูกต้องยี่สิบห้าลืมถูกต้อง ลืมไปอันยี่สิบสี่เนาะอ่ะ ไปสนะ
เราบ้านเดือน
ย่างตลาดก่อนไปย่างตลาด
วันสองวันยี่สิบห้า
ก็รู้อยู่ก็เดือนหน้า น้องแบบเราขามมาล่ะ
โอ้ย
กระติบเขางามเนาะ หวดไปซ่องใบหวดขยางเดี๋ยวเรียบร้อย
ปะคอเฮียอยู่
ฮะ อืม ไอ้หวดซ่องใบ ใบละสามสิบบาท ไปซื้อเอาไปแล้วก็พายไป ก่อนจบแล้ว